สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวลำโพงเชอร์แมนนะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงเชอร์แมนบลูทูธพกพาได้สะดวกครับตัวนี้จะเป็น APS-109 นะครับตัวนี้ ก็ความสามารถพิเศษก็มีไฟด้วยนะครับ มี ไฟด้านหน้าด้วยแล้วก็ สามารถมีไฟที่ด้านหน้า บลูทูธได้ แล้วก็ สามารถ ล้อลากได้นะครับ ก็ลากสามารถลากได้ แล้วก็พกพาไปไหนสะดวกครับตัวนี้เป็นลำโพงเชอร์แมนครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังตอนนี้จะเป็น volume เสียงนะครับตอนนี้ด้านหลังเป็น volume เสียงครับตอนนี้จะเป็นช่องเสียบไมโครโฟนนะครับตัวนี้ จะเป็น Echo ไมค์ครับ Echo ไมค์ด้านหลังแล้วก็ ตัวนี้เป็น volume ไมค์ครับผม แค่นี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ